Don't push back Don't push back Don't push back Don't push back. If you wanna get to know yourself Don't push อันยองอันยองค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาพร้อมกับหลานชายคนโปรดที่พึ่งได้รีแอคการคัมแบ็ค ของน้องไปเมื่อคลิปก่อนกับเพลง push back นั่นก็คือน้องไอดิสนั่นเองค่ะทุกคน,น,นก็คือที่ภูมิใจนำเสนอเพราะแบบอยากให้น้องๆแมทมากอยากให้น้องๆแมทในไทยแบบแบบจะได้แบบมีแฟนคอนแฟนมีคอนเสิร์ตอะไรที่ไทยบ้างเพราะว่าปาอยากเจอ,อปาอยากไปคอนแต่ให้ไปเกาเกหลีก็ก็ต้องแบบมีงบกิจกันเนาะก็ ก็ได้แต่นั่งรอที่ไทยก็เลยอยากให้น้องแมทมากๆในไทยนั่นแหละค่ะทุกคนวันนี้ก็เลยมารีแอคเพลง push back mm. ของน้องไอดสก็จะมีทั้งหมด3คลิปนั่นเองคลิปจากช่อง one the k original Look แล้วก็คลิปอินกิกา o ยแล้วก็คลิปของช่อง m 2 m n e t นั่นแหละที่เป็นคลิปแนวตั้งเพราะว่ามาแล้วเมื่อไม่กี่ชั่วโมงนี้เองงั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าเริ่มจากสเต็อินกิหนึ push back Oh. แล้วจุนยอกคือแบบใส่เสื้อแดงได้ถูกวันมาก

ที่คลิปก่อนบอกคอสตูมดีก็คือก็ดีแหละแต่เริ่มไม่ชอบแหละหลานฉันโตมาก,กเสื้อเบบี้ีคือไม่ต้องใส่ลแล้วนะนหลานๆทุกคนโตมาก <icoly Miguel> <imiteration> <tot> <tot> I'm is to go to the I'm this to the i i หลันป้าทั้งสองคนอุ้ยเลิศแฟลลี่เลิศ อันนี้ก็จะเป็นคลิปที่สองจากช่อง Wonder K หนึ่งสองสามบายโอ้โหเปิดมาด้วยคุณพ่อคุณพ่อของเรือ

ตาชอบมากท่านี่ดูแบบเราเราทำตามไม่ได้แบบทำแล้วกวดหลังแน่ๆนิมมินแจกับหมวกบิลลี่อ่ะ

ขายเยอะมากสุดเวอร์กสุดสุดช็อตคิวเมื่อกี้โอเมก้าด

แต่จุนยองะเคยแมตกับอะไรแบบเนี้ยการเกมทรงเนี้ยตอนนั้นที่ใส่ไปแฟนไซก็คือคนแบบฮือฮากันมาก

พิมพินใจเหมือนลูกหมาจริงๆนะแบบทายหมาเด็กมากคุณพ่อกับลูกๆสูงแป่ดโอน้องบอลดินก็ตัวเท่านี้

we're about to go. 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 We're about want to go. we are we to are to go we i to to go we to go we to เราได้ข่าวว่าขาเพิ่งหายด้วยจุนทยอกเราต้องมาโดดอะไรแบบนี้ Don't push back Don พักกันมากเลยอ่ะ ح. แม่เธอแม่ได้แล้วก er ็จบไปแล้วสำหรับทั้งสามคลิปเราจะมาเริ่มกันที่คลิปสเตตอินกิก่อนก็ยังดีหน่อยที่สเตตอินกิอินกิอินกิสเตตอินกิไม่โล่งแบบสเตต ทั้งสองสเตจที่ผ่านมาก็คือเราอะดูสเตจแรกกับสเตจที่สองไปแล้วซึ่งสเตจแรกจะเป็นมิวสิกแบง์วันศุ์ก็คือแบบหลอนเลยโลเคชั่นไหนจะมาปึ้งลงเล่นไฟแทนแบบสตาร์ชิพไปลงทุนกับไฟแทนเลเซอร์นันนี่อะไรแบบนี้ก็นั่นแหละแล้วก็มาถึงสเตจอินกิก็ได้ยก ครัวในเอมบีมาใส่สเตจแล้วไม่ได้โลงไม่ได้อะไรแล้วมีครัวให้เต้นแล้วค่ะทุกคนแล้วก็คอสตูมก็เป็นแบบเดียวกับในเอมบีเลยก็คือจุนยอกเซ็ตจุนยอกเสื้อแดงทำได้แค่จุนยอกเพราะเสื้อสีแรงสุดเลยแล้วก็คลิปที่สองก็จะเป็นของช่องวันเดอะเคอันนั้นแบบยกให้เลยที่หนึ่งเรื่องโปรดักชันเรื่องกล้องอะไรต้องยกให้เลยเพราะแบบดูดิงานคุณภาพแบบชัดแจ๋วเวอร์ตัดไปกี่มุมกี่มุมก็ชัดอยู่อย่างนั้นแล้วคอสตูมแบบปากเลยอันเนี้ยคอสตูมที่เลิศที่สุด ซึ่งไม่ได้อยู่ในเอมวีเลยด้วยซ้ำแล้วที่ชอบคิมบินแจใส่หมวกบ,บินนี่มากเพราะว่าเพิ่งเคยเห็นแล้วแบบบินแจเข้ากับหมวกบ,บินนี่มากมากือๆหล่อน่ารัก่ิล่นนั่นแหละ้วคลิปที่สามก็เป็นของช่องเอมทูที่เป็นคลิปแนวตั้งก็จะได้เห็นลายเต้นของทุกคนมากขึ้นเพราะว่าแบบเป็นแถวตอนเลี้ยงหนึ่งนะน้องก็เต้นคนหนึ่งอีกหกคนก็ต่อแถวแล้วก็ค่อยๆสลับกันมาเต้นก็แบบได้เห็นลายเต้นน้องมากขึ้นของแต่ละคน ลายเต้นสุดกันทุกคนเต้นแรงกันทุกคนโดยเฉพาะน้องวอนบินก็คือลิอ้นลัวลิ้นพันเลยก็คือน้องตัวเล็กนะตัวเล็กแต่ลายเต้นคือใหญ่มากแข็งแรงมากแบบเต้นแรงมากแล้วก็แล้วก็อะไรแล้วก็คอมเมนชัน่นถึงแบบเหนือของเหนือของเหนือ,อเนอมนเลยซึ่งเราเป็นเมนน้องเซมินแล้วก็จุนยอกใช่ไหมนั่นแหละน้องก็เต้นเก่งกันอยู่แล้วน้องทุกคนเต้นเก่งกันอยู่แล้วเต้นแรงเต้นแข็งแรงอะไรกันอยู่แล้วแต่คอมเมนชั่นหน่อยลายเต้นคินบินใจก็คือแบบเลิศอะ ผิวด้วยแข็งแรงด้วยความบาลานซ์บางอย่างมันมีเสน่ห์ความมีเสน่ห์ในการเต้นของคิม,มินแจเรียกไม่ถูกนั่นแหละทุกคนต้องได้เห็นลายเต้นของคิม,มินแจโดยเฉพาะเพลงเทกินดอแบบอยากแนะนำจริงๆทุกคนไปดูแฟนแคมคิคม,มินแจเพลงแทคินดอคือแบบสุดก็นั่นแหละคะ่ะทุกคนฝากน้องๆไอดิสด,ด้วยนะคะทุกคนคัมแบ็กครั้งนี้ก็มาในกันสองเพลงแล้วก็เพลงอื่นๆ อีกมากมายเพลงเดบิวต์อัลบั้มเดบิวต์ก็สามารถติดตามได้ทุกช่องทาง official ฟังได้ทุกสตีมิงทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะทุกคนแล้วก็รายการต่างๆนั่นนี่ของน้องๆ้อง i d ก็เซิร์ชในช่อง YouTube แล้วก็พิมพ์ชื่อ i d i สแล้วก็จะเจอคอนเทนต์ต่างๆมากมายทั้งช่องทั้งในช่องอ f ฟฟิ i ชียลของตัวน้องเองของ i d i สเองแล้วก็คอนเทนต์จากช่องอื่นๆมีเยอะแยะเลยสามารถเลือกสั่นเลือกเลือกดูความน่ารักของน้องได้นะคะทุกคนฝากหลานแล้ด,ด้วยแบบ อยากให้หลานแมสมากกว่าน,นี้จริงๆฝากด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย